วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมมา ดูกับตัวเจ้า CBR 1000RR นะครับ มีให้ท่านรับชมแล้วนะครับผมที่ Honda บิ๊กวิงเชียงใหม่นะครับ
Shifter นี่อัพดาวอะ อัพอย่างเดียวว่าดาว
โอ้ เป็น เปิดให้จองแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม ที่เขาบอกว่าเป็นช่องหลบไอ้หมวกกันน็อกเอาไว้
ลามอบ
แม่นที่เรามาเราหมอบ
พุสตานะ
แม่นกุญแจไม่มีครับผม
คีเลต
เป็นเนื้อโบ้เลยเนาะพี่เนาะ
โบ แต่กระจกนี่เหมือนเดิมนะ
ครับผมช่องแม่น
เนี่ยเจ้าว่ากระจกเหมือนเดิมว่ะ
ครับ
ดูกระจกตรงไหนนี่เหมือนนกแก้วปี
คือ shifter พร้อมนะครับ โอเคนะครับผมถ้าสนใจก็เข้ามา ดูนะครับได้ครับที่ Honda บิ๊กวิงเชียงใหม่หรือสนใจจะจองนะครับทักมาเลยนะครับผม ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ